ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้นะครับ เปิดตัว เกม NFT นะครับ Lime Odyssey นะครับ Odyssey Lime นะครับผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกหรือเปล่าถ้าผิดต้องขออภัยนะครับ ก็เป็นเกม NFT นะครับนี่ล่าสุดเลยวันนี้นะครับ วันที่ 3 สิงหานะครับ เขาได้ลงใน medium.com นะครับ ขอบคุณที่เข้าร่วม บล็อกบัสเตอร์ขายหมดภายใน 2,000 แพ็กเกจในเวลาน้อยกว่า 1 นาที ก็ เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าขายหมดภายใน 1 นาที นะครับรวดเร็วมากนะครับ แล้วก็จะมี pre-sale ในวันพรุ่งนี้วันที่ 4 สิงหานะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะลงทุนในเรื่องของ Play to Earn นะครับหรือว่าเรื่องของเกม NFT นะครับ นะครับนี่ก็มีลิงก์ต่างๆนะครับ ผมก็เข้ามาดูพอดี นะครับ วันที่ 4 12นาฬิกานะครับ ท่านใดที่ ยังไม่มีเหรียญITAM นะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ ครับขอบคุณครับ